เกษตรบ้านๆสวนแมกไม้มนตราต้นไม้นานาพันธุ์
สวนแมกไม้มนตราต้นไม้นานาพันธุ์
เกษตรบ้านๆ สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราพามาชมพืชสมุนไพรอีกหนึ่งชนิดค่ะ มะขามป้อม มะขามป้อมหรือมะขามป้อมอินเดีย เป็นไม้ยืนต้นที่มีวิตามินซีสูงค่ะ และมีคุณค่าทางสมุนไพรด้วย มะขามป้อมเป็นไม้ประจำจังหวัดสระแก้ว มีชื่อพื้นเมืองอื่นๆที่เรียกกันนะคะ ก็คือกันโต๊ด กำทวด มะขามป้อม มั่งลู่ สัญญาสา ก็มีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไปแล้วแต่ภูมิภาคนะคะ มะขามป้อมจัดเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงที่สุดค่ะ ในบรรดาผลไม้ทั้งหมด เพราะมะขามป้อมลูกเล็กๆเพียงลูกเดียว ให้วิตามินซีสูงกว่าวิตามินซีสังเคราะห์ถึง สิบสอง เท่า และมากกว่าน้ำส้มคั้นถึง ยี่สิบ เท่าค่ะ เรามาดูลักษณะของต้นมะขามป้อมกันค่ะ มะขามป้อมเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กถึงขนาดกลางนะคะ มีความสูงประมาณ แปดถึงสิบสอง เมตรค่ะ ลำต้นก็มักจะคดงอค่ะ เปลือกนอกสีน้ำตาลอมเทา มีผิวเรียบค่ะ หรือว่าผิวค่อนข้างเรียบนะคะ เปลือกด้านในสีชมพูสดค่ะ ลักษณะของใบเป็นใบเดี่ยวค่ะ มีลักษณะคล้ายใบประกอบคล้ายใบมะขามค่ะ รูปขอบขนานเรียงสลับ ใบมีสีเขียวอ่อนเรียงชิดกัน ใบสั้นมากนะคะ เส้นแขนงใบไม่ชัดเจน ลักษณะดอกค่ะ ดอกจะมีขนาดเล็ก ออกตามง่ามใบ สามถึงห้า ดอก แน่นตามปลายกิ่งเลยนะคะ กลีบเลี้ยงหกกลีบค่ะ ดอกก็จะมีสีขาวหรือสีขาวนวล ลักษณะผลค่ะ ผลมีทรงกลมมีเนื้อหนา ผลอ่อนก็จะมีสีเขียวอ่อน เมื่อผลแก่ก็จะมีสีเขียวค่อนข้างใสนะคะ มีเส้นเป็นริ้วๆตามยาวสังเกตได้มีหกเส้นค่ะ เนื้อผลรับประทานได้มีรสฝาดเปรี้ยวนะคะ ขมแล้วก็อมหวานค่ะ เปลือกหุ้มเมล็ดแข็งมีหกเส้น เรามาดูสรรพคุณของมะขามป้อมนะคะ มะขามป้อมเป็นสมุนไพรที่ชาวอินเดียใช้มาหลายพันปีแล้วค่ะ เพราะเป็นยาอายุวัฒนะ ซึ่งชาวอินเดียเรียกสมุนไพรหรือผลไม้ชนิดนี้ว่า อมาลากา แปลว่าพยาบาลค่ะ สะท้อนให้เห็นว่าสรรพคุณของมะขามป้อมนั้นมีมากมายเหลือเกินนะคะ และเป็นผลไม้ประจำจังหวัดสระแก้วอีกด้วยค่ะ มะขามป้อมจัดเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพ และเป็นสมุนไพรพื้นบ้านอีกชนิดหนึ่ง เพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระ อย่างวิตามินซีสูงมาก โดยประโยชน์ของมะขามป้อมหรือสรรพคุณของมะขามป้อมนั้นมีมากมายนะคะ และก็ยังมีการนำไปใช้เป็นยารักษาโรคบางชนิดได้อีกด้วยค่ะ เพราะมะขามป้อมนั้นอุดมไปด้วยวิตามินซีและแร่ธาตุหลายชนิด ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ เช่น วิตามิน เอ วิตามิน บี สาม วิตามินซี ธาตุแคลเซียม ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก และก็ยังประกอบไปด้วยคาร์โบไฮเดรตใยอาหาร เป็นต้นค่ะ เนื่องจากว่ามะขามป้อมมีรสเปรี้ยวนะคะ แล้วก็รสฝาด อาจจะรับประทานยากสักหน่อยสำหรับบางคน แต่การรับประทานมะขามป้อมนั้น ก็ควรที่จะปรุงรสให้อร่อยด้วยการนำมะขามป้อม มาฝานเอาเมล็ดออกเพื่อให้เหลือแต่เนื้อนะคะ แล้วก็นำมาใส่พริกเกลือ น้ำตาล นำมาตำพอแหลกก็เพียงเท่านี้รสชาติก็จะใช้ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ก็ควรที่จะรับประทานก่อนนอนหรือช่วงตื่นนอนใหม่ๆ หรือขณะที่ท้องว่าง สำหรับวิธีลดความฝาดของมะขามป้อมนั้น ทำได้โดยการนำไปแช่น้ำเกลือค่ะ ด้วยการนำมะขามป้อมมาล้างให้สะอาด และลวกด้วยน้ำร้อน แล้วก็นำไปแช่น้ำในเกลือที่เค็มจัดทิ้งไว้ประมาณสองวัน รสฝาดก็จะหายไปค่ะ ประโยชน์ของมะขามป้อม นิยมนำมารับประทานเพื่อให้สดชื่นนะคะ จะทำให้ชุ่มคอ แก้กระหายค่ะ วิตามินซีในมะขามป้อมสามารถดูดซึมได้เร็วกว่าวิตามินซีชนิดเม็ดเป็นอย่างมากเลยนะคะ ช่วยในการบำรุงสายตาค่ะ ช่วยในการบำรุงประสาทและก็สมองนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงค่ะ เป็นผลไม้ที่บำรุงร่างกายได้เป็นอย่างดีนะคะ ใช้รับประทานเพื่อบรรเทาอาการหวัด แก้ไอ และละลายเสมหะได้ค่ะ มะขามป้อมเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์จริงๆเลยนะคะ มากด้วยสรรพคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้เกษตรบ้านๆก็นำผลไม้อีกหนึ่งชนิดมาให้ชมกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆกับช่องเกษตรบ้านๆในคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เกษตรบ้านๆลาไปก่อน สวัสดีค่ะ